จับมันหันหลัง
นี่เมื่อกี้มันโดนหลายดอกอยู่เหมือนกัน นี่
นี่อาจารย์
เล่นมันหมาที่บ้านอย่างเงี้ย เริ่มกินได้
อย่าไปทำ
ทำอะไร
ไป เฮ้ย มันเหมือนอยู่นะ มีพริกเกลือป่ะอาจารย์กินพริกเกลือกินได้ไหม อาจารย์ครับ
ว่าไง
อาจารย์ครับหนูว่ามีคนโกงค่ะ
ใครโกง
อีนี่ค่ะอีนี่
โกงอะไรคะ
อีเนี่ย
ไม่ได้โกงอะไรเลยค่ะอาจารย์
มันแอบเอาขนมโกมาค่ะไม่เชื่ออาจารย์ลองค้นตัวหน่อยครับ
ไม่จริงอ่ะก็หนูกินไปแล้วอันนึงอ่ะ
แล้วมันอ้างว่ากินเป็นของกาเนี่ยอาจารย์
หนูกินไปแล้วอันนึงนะ
นี่อะไร นี่อะไร กิน
อาจารย์ยังไม่พอนะ
นี่
อาจารย์แม่เอามาไว้ แม่เอามาเป็นถุงเลยอาจารย์โอ้โหตอนแหล
โอ้โหโอ้โหเหรอ
สนับสนุนโดย
แอปคุยแชท บีทอล์ค
หลบไปสิ คนอารมณ์ไม่ดีอยู่ ไป มึงแกล้งกูใช่ไหม มึงเอาขนมโก๋อะมาใส่ในกระเป๋ากูใช่ไหมจนกูโดนทำโทษอ่ะของมึงใช่ไหมดอกทองนี่ไง เอ้ยหน้าแดงเลยอ่ะ
กูมีข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
ขาดน้ำจิ้ม
ไอสัตว์ขอน้ำจิ้มไก่ประตูน้ำด้วยไอ้เหี้ย
น้ำจิ้มไง
มึง
อาจารย์มาอาจารย์มาเฮ้ย
กูไม่ก๋วยเตี๋ยวให้กินก๋วยเตี๋ยว สั่งต้มยำมาทำเหี้ยอะไร เอาไปทางแก้วเลยอีสัตว์อีสัตว์ใจดีเหลือเกินกูจะทำไม ทำไม เหี้ย มึงรู้ไหมอันนี้ผักอะไรผักต้มสัตว์ต้องหาอะไรผัก ผักตบฮะผักอะไรอันนี้ผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้งเพราะผักตบ มึงนั่นแหละอีสัตว์มันตบมันมึงนั่นแหละ แม่งเลยเอาแม่งเลย ไม่ไหวแล้วเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย ขึ้นมานี่นี่เลยมึงอะไรขึ้นมึงอะไรขึ้นมา มึงอะไรขึ้นมา
สนับสนุนโดย
แอปคุยแชท บีทอล์ค
All my people on the floor, party all night. Want some more, some more. We bout to turn it on another night. We never stop, we roll.